เมื่อคืนนี้นะคะตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาค่ะ #แบนfoodpanda นะคะก็ขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งตั้งแต่เมื่อคืนนะคะจนถึงเช้าวันนี้เลยค่ะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เหตุการณ์ทางการเมืองเนี่ยส่งผลกระทบต่อความไม่พอใจของผู้บริโภคและทำให้ผู้บริโภคเนี่ยออกมาส่งเสียงเรียกร้องไปถึงแบรนด์นะคะเรื่องราวทั้งหมดเป็นมายังไงวันนี้ workpoint today สรุปให้ฟังค่ะเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้มีการชุมนุมม็อบ 18 กรกฎาคมนะคะกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมีการออกมารวมตัวกันเพื่อจะเรียกร้องไปถึงรัฐบาลเนื่องจากมองว่ารัฐบาลบริหารงานผิดพลาดนะคะข้อเรียกร้องทั้งหมดปัจจุบันนี้มี 3 ข้อค่ะข้อแรกคือต้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกโดยที่ไม่มีเงื่อนไขข้อ 2 ปรับลดงบประมาณสถาบันและกองทัพสู้โควิดข้อ 3 เปลี่ยนวัคซีนซิโนแวคเป็น mRNA แล้วก็มีการเรียกร้องให้มีการจัดสรรวัคซีนชนิด mRNA เป็นวัคซีนหลักของประเทศไทยนะคะขณะเดียวกันค่ะในการชุมนุมเมื่อวานนี้เนี่ยมีผู้ใช้ Twitter นะคะที่เขาทวีตข้อความค่ะแล้วใน ข้อความเนี่ยมีวิดีโอด้วยนะคะในวิดีโอเนี่ยเห็นเป็นภาพผู้ชายขี่รถมอเตอร์ไซค์ท้ายรถมีกระเป๋าส่งอาหารของ Food Panda ค่ะอยู่ในบริเวณพื้นที่ชุมนุมและมีข้อความกำกับเอาไว้นะคะบอกว่าผู้ชุมนุมบางรายพยายามวางเพลิงพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะก็เลยทำให้ทาง Food Panda เนี่ยออกมาตอบกลับข้อความนะคะระบุบอกว่าทางเราจะเร่งดำเนินการตามกฎระเบียบขั้นเด็ดขาดของบริษัทโดยให้พ้นสภาพจากการเป็นพนักงานทันทีขอเรียนให้ทราบว่าทาง Food Panda มีนโยบายต่อต้านความรุนแรงและการก่อการร้ายทุกรูปแบบและยินดีช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการดำเนินคดีต่อคนร้ายอย่างเต็มที่ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็เลยมีกระแสตีกลับไปทาง Food Panda ค่ะเกิดเป็นการติด #แบนfoodpanda นะคะก็ขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งเพียงชั่วค่ำคืนค่ะแล้วก็มีการออกมาช่วยกันนะคะรณรงค์ให้คนที่เห็นต่างกับทาง Food Panda เนี่ยนะคะลบแอปพลิเคชันของ Food Panda และก็มีคนออกมาแนะนำว่าจะลบแอปอย่างเดียวไม่ได้ต้องลบบัญชีก่อนแล้วค่อยลบแอปนะคะในระยะเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงค่ะผู้คนออกมาลบแอปพลิเคชันนะคะแล้วก็ลบบัญชีของ Food Panda ออกไปค่ะจนทำให้ทางแอปเนี่ยเขาเอาปุ่มลบบัญชีผู้ใช้ออกนะคะทีนี้ผู้ใช้ก็เลยเข้าไปสอบถามว่าปุ่มลบบัญชีอยู่ตรงไหน Food Panda มีการออกมาชี้แจงนะคะว่าเป็นเหตุขัดข้องทางเทคนิคค่ะก็เลยยิ่งทำให้ผู้ใช้แอปพลิเคชันที่ไม่เห็นด้วยกับ Food Panda เนี่ยไม่พอใจนะคะว่าแอปเนี่ยแสดงความไม่จริงใจหรือเปล่าเพราะว่าเป็นการเอาปุ่มลบบัญชีออกไปจากแอปนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็เลยมีการเข้าไปให้เรตติ้งแอปที่ลดลงด้วยนะคะทำให้ตอนนี้เนี่ยใน iOS นะคะเรตติ้งของแอปเนี่ยเหลืออยู่ที่ 3 กว่าๆจากเดิมอยู่ที่ 4 นะคะแล้วก็ของ Android เนี่ยอยู่ที่ 1 กว่าเท่านั้นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะพอมาถึงช่วงเช้าวันนี้ค่ะ foodpanda ก็เริ่มรู้แล้วนะคะว่ากระแสความไม่พอใจเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะก็เลยออกมาโพสต์ข้อความนะคะบอกว่าเราขออภัยสำหรับข้อความจากทีมงานที่โพสต์ก่อนหน้านี้เรายังตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ขออภัยอย่างสูงสำหรับการตอบกลับคอมเมนต์และการตัดสินใจอย่างไม่ละเอียดถี่ถ้วนที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ในขณะที่ทีมงานยังคงตรวจสอบข้อเท็จจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นเราเสียใจที่ทำให้ผู้บริโภคทุกท่านและร้านค้าพันธมิตรผิดหวังกับการแก้ไขสถานการณ์ในครั้งนี้อย่างไรก็ตามขอให้ทุกท่านมั่นใจว่าเราจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างระมัดระวังที่สุดก่อนที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมในลำดับถัดไปค่ะแต่ก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะคะเพราะว่ากระแสการแบน foodpanda เนี่ยยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ ร้านอาหารหลายร้านนะคะออกมาพากันประกาศจุดยืนเช่นเดียวกันว่าจะยกเลิกการส่งอาหารให้กับลูกค้าทาง foodpanda ให้ไปสั่งที่ผู้ให้บริการท่านอื่นแทนค่ะขณะเดียวกันนะคะก็ยังมีไรเดอร์บางส่วนด้วยที่เขาออกมาประกาศจุดยืนว่าจะขอลาออกจากการร่วมส่งอาหารและสินค้าให้ลูกค้าผ่านทาง foodpanda เช่นเดียวกันค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะมีคนเอาไปเปรียบเทียบด้วยค่ะว่าถ้าหากไปเปรียบเทียบกับ foodpanda ที่เมียนมาเนี่ยต่างกันเลยนะเพราะว่า foodpanda ที่เมียนมาเนี่ยเขาออกมาประกาศปลดพรีเซนเตอร์เพราะไม่ยอมต่อต้านรัฐประหารที่เมียนมาค่ะแต่ว่าถ้าย้อนกลับมาดู foodpanda ที่ไทยปรากฏว่ากลับปลดไรเดอร์เนื่องจากแสดงออกทางการเมืองอย่างนั้นหรือนะคะในขณะเดียวกันค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยมีความคิดเห็นที่คนไม่ค่อยพอใจกันเยอะในกรณีของ foodpanda นะคะก็คือว่า foodpanda ใช้คำว่าก่อการร้ายค่ะซึ่งคนมองว่า เหตุการณ์การกระทำดังกล่าวเนี่ยมันไม่ได้ถึงการเข้าขั้นของการก่อการร้ายนะคะแต่ว่าการเผารูปเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองการที่ไปปลดพนักงานเพราะจุดยืนทางการเมืองท่ามกลางสถานการณ์เศรษฐกิจที่ย่ำแย่แบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำค่ะ เหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นบทเรียนอย่างมากเลยค่ะกับอีกหนึ่งธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะธุรกิจที่ต้องอาศัยแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะแล้วคนที่เป็น target ของธุรกิจเนี่ยก็เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ด้วยนะคะซึ่งก็เป็นเป้าหมายหลักเลยของการพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมานะคะล่าสุดค่ะประมาณชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะคะทาง foodpanda ก็ออกมาประกาศขออภัยอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้เกิดความไม่พอใจและผิดหวังค่ะโดยระบุบอกว่าความเห็นดังกล่าวที่ออกมาคอมเมนต์หรือว่าโพสต์ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้สอดคล้องและไม่ได้รับการอนุมัติจากทาง foodpanda ค่ะแต่ตอนนี้นะคะสิ่งสำคัญก็คือว่าความเชื่อใจและความเชื่อมั่นของผู้บริโภคดูเหมือนกับว่าจะกลับมาไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าหลายคนก็มองว่าแม้จะมีการออกมาชี้แจงเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นการชี้แจงที่ชัดเจนมากสักเท่าไหร่นักนะคะ รวมถึงไม่ได้มีการชี้แจงต่อด้วยค่ะว่าไรเดอร์ท่านนั้นที่ถูกปรากฏภาพในคลิปวิดีโอเนี่ยทางบริษัทจะทำอย่างไรต่อนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการออกมาขอโทษผู้บริโภคและไม่ได้มีการออกมาขอโทษไรเดอร์คนนั้นแต่อย่างใดค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะความคิดเห็นที่เป็นประเด็นของทาง foodpanda ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ถูกลบไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราไปดูข้อมูลสั้นๆเกี่ยวกับ foodpanda กันหน่อยค่ะ foodpanda เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้นะคะจุดเด่นของเขาก็คือเป็นเจ้าแพนด้าสีชมพูนะคะเป็นการจัดส่งอาหารแบบ Delivery ก็จะเน้นเจาะธุรกิจในเอเชียเป็นหลักค่ะดำเนินธุรกิจไปในหลายประเทศเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ฮ่องกงมาเลเซียปากีสถานไต้หวันฟิลิปปินส์บังกลาเทศสปป.ลาวกัมพูชาเมียนมาและญี่ปุ่นค่ะภายใต้ Delivery Hero บริษัทจากประเทศเยอรมนีนะคะก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่จัดส่งอาหารรายใหญ่ของโลกแล้วก็เริ่มเข้ามาในไทยเมื่อปี 2555 ค่ะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ #แบนFoodPanda ที่ workpoint today สรุปมาให้ฟังกันในวันนี้นะคะใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ใต้ลิงก์นี้เลยนะคะแล้วก็ทุกคนเห็นด้วยกับทาง foodpanda หรือเปล่าเห็นว่าการที่ผู้บริโภคเนี่ยออกมาทำ cancel culture หรือว่าการที่ทำให้กลุ่มแบรนด์หรือกลุ่มสินค้าต่างๆได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยมันจะสามารถช่วยเรื่องของการแสดงออกทางการเมืองให้เรามีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกได้มากกว่านี้หรือไม่เมื่อพลังของผู้บริโภคกลายเป็นอำนาจต่อรองกับแบรนด์และสินค้าต่างๆนะคะก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะคะแล้วก็ถ้ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจอีกเช่นเคยค่ะ workpoint today จะมาสรุปให้ฟังค่ะ